บูม แปลงร่างดีกว่า เอ้ย ดุกมอนเอาไม่ใช่ไม่ใช่คนละคนละเรื่อง เอ้ยนี่จีเหรอนี่จีเหรอ วูนว้าว อย่างเท่ เอาว้าวหูแปลงร่างแล้วคนละเรื่อง เอาละฮะก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้อยู่เกม One Piece Pirate Warrior สี่เย้ โอเคฮะในที่สุดก็มาสักทีนะครับผมสำหรับอ่า Character Part ในแพ็คที่สองนะครับผมต่อจากอ่าแพ็คที่แล้วเป็น luffy เกียร์ห้านะครับผมเซตนี้มาก็จะเป็น uta shanks ย้อมแมวแล้วก็ koby นะครับผม <coughs> อุ้ย เออเผลอเลยเฉยเลย ถ้าเสียงหายขออภัยด้วยนะคุณผู้ชมพอดีตอนนี้ก็เอ่อตีหนึ่งสามสิบเอ็ดแล้วครับผมพอดีผมรีบมาทำคลิป อ่าแล้วก็ปั๊มตัวละครมาให้คุณผู้ชมดูจะได้เห็นแบบทุก skill ไปเลยโอเคฮะไปลุย let's go เสียงโคตรหาย โอ้อะ แค่มาเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวนะอยู่ไหนวะ นี่โอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูทีละ skill เลยนี่จาก skill แรกจากทั้งหมดเจ็ด skill ผมจะเริ่มนี่ก่อน skill แรกฉันเองแล้วก็วันนี้มาสนุกกันแล้วก็โอเคพอแค่นั้นแหละ แล้วก็อีก skill หนึ่งมันมีทั้งหมดเจ็ดใช่ไหมผมก็เลยจะนี่ใส่ ulti แปลงร่างเข้าไปเป็นอีก skill ที่สี่โอเคคุณผู้ชมไปลุย ลุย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  มาเลยครับผมเอาว่ะ มาพร้อมกับเสียงเพลง ไม่ชื่อแกแดดีใจเลยที่ฟ้าให้พอรักจริงไหมโอ้ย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 เลือกด่านง่ายเนี่ย เอ้ยเอาว่ะอยู่แรกมา รอรอรอจะบาจะบาใจเย็นใจเย็น โอ้โหเนี่ยเนี่ยตัวใส่เทคแม่งผมว่ามันเล่นยากนะใครที่ชอบเล่นโอ้โหผมยอมใจจริง ระเบิดพลัง เอ้ยเอาว่ะโอ้โห โคตรแบ๊วเลยเต้นไปนี่ไป อ่าอีก skill หนึ่งฮึบ ว้าว อันนี้ผมไม่ได้เปิดเพลงนะเพราะว่าเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์จริงๆมีแถมเพลงมาด้วยนะสำหรับแพ็คนี้ ว้าว ฮัลโหลฮัลลาจะจัด เอ้ย โอ้โหกว่าจะยึดได้ชิบหาย เอาวะมีนะทุกคน skill ไปเลย ปิ้ว โอ้โห นี่มันทำอะไรได้วะไอไอที่พื้นเนี่ยผมไม่ชัวร์นะมันทำอะไร บูม แปลงร่างดีกว่า เอ้ย ดุกมอนเอาไม่ใช่ไม่ใช่คนละคนละเรื่อง เอ้ยนี่จีเหรอนี่จีเหรอ วูนว้าว อย่างเท่ เอาว้าวหูแปลงร่างแล้วคนละเรื่อง คนละเรื่องเลย เฮ้ยอยู่ไว้ แต่อุ้ยอุ้ยโดนโดนอื้อหือขอโชว์ก่อนไม่ได้เหรอ ท่าอะไรวะเนี่ยอ้าวบึมแล้วเป็นโกโก้คัน สุดยอดเอ้ยเก็บอีกหนึ่ง โอเคโอเคแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โดนโดนไถไถ เก็บหมดเก็บหมดเก็บหมดสวย เอาว่าเฮ้ยแปลงร่างแล้วใช้ได้ใช้ได้ ไถไถบรึน วุนวุนวุนอยู่ไปเร็ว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  โอ้โหไม่มีใครอยู่ใกล้เลยชิบหาย เรียบร้อยหมด ไวจัด โอ้โหนี่ขนาดผมเลือกด่านง่ายมาเนี่ย ตายแล้ว ยังนานขนาดนี้
今度は私の能力で小さくしてあげるね。結構可愛くなるんじゃない？
โอ้โห โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอเปลี่ยน skill เลยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเอา skill เซตถัดไปไปให้ดูดีกว่าอันนี้น่าจะไม่ไหว ดูจากทรงแล้วผมว่าไม่น่าจะรอด โอเคคุณผู้ชมมาเปลี่ยน skill ก่อนอ่า นี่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 ผมจะเปลี่ยนมาต่อไปเป็นอันนี้อ่าเซตนี้ แล้วก็ จนสลัด อ่านี่ความฝันนี้เป็นจริงโอเคมาพร้อมละอีกเซตหนึ่งลุย โอ้โห เอ้ย โอ้โห แทบไม่เข้า เอ้ยผมลืมไปเว้ยอ๋อ uta ต้องกระโดดเออมันต้องเล่นท่ายากหน่อย โดดไหมเนี่ย กระโดดก็ไม่ได้แรงเลย โอ้โหนี่ขนาดด่านง่ายสุดเนี่ยอยู่ไป ว้าวอ๋อยิงดอกไม้ เลยเลยจูก่อนเลยจูก่อน โอ้ยโดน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 คืนโดนคืน เฮ้ยใจเย็นเลยจู เลยจูใจเย็น โดนโดนอีก skill นึง ว้าวพายุ บูมเฮ้ยเอาว่ะนี่ค่อยดูดีขึ้นหน่อยค่อยดูแรงขึ้นหน่อย เอ้ยเข่าแล้วเข่าแล้วเออเกาะหมดเกาะหมดเออสวย ต่อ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  อะไรเนี่ย เอ้า อะไรวะ นั่งเฉย คืออะไรวะเนี่ย ฮะ เพื่ออะไรวะเนี่ย เพื่ออะไรเนี่ย โอ้โหไม่ไหวแล้วระเบิดพลังเอ้ย โอ้โห โอ้โหเอาเลยจูไม่ลง แค่เนี้ยนะโอ้ เออ ตกใจนึกว่าแค่นี้เอาไม่ลง เบาอ่ะชินจีได้วะเนยนาย วะโอ้นาจีเนเดกาเนเอไมโวเอ้หรือว่าเราจะเปิดเพลง อ่าเปิดก็ได้จะโดนลิขสิทธิ์ไปเนี่ยกู เดี๋ยวนะอ่าเสียงเพลงเอาสัก อ่านี่นี่นี่ กูโดนลิขสิทธิ์ โอเค
赤髪海賊団の楽しそうなのいっ
ได้ไหมได้ไหม ยังมีเพลงไหม อ๋อไม่มีว่ะอ๋อต้องไปเลือกแน่เลย อ๋อต้องไปเลือกอัลบั้มเอาระเบิดพลัง yes ลุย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 ขาคู่เหรอขาคู่โดน
どんな夢でも。
อันนี้อะไรอะไรอ๋อพายุพายุเอ้ยแรงแรงแรง บึ้มเอ้ยแรงแรงใช้ไล่ใช้ไล่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยจะหมดแล้วจะหมดแล้ว เดี๋ยวนะนะผมต้องเล่นเอ้ยลืมลืม มาแล้วมาแล้วเออ เอาวะเอ้ยอะไรเนี่ย เออไป skill ไป เอามันเออทีเดียวทีเดียว สวยงามยืนแล้วครับผมไป ต่อไปต่อไปต่อไปเร็ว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  luffy เหรอ luffy กระโดน
楽しそうなのいっぱい
แล้วก็บูมเกิดเป็นโกโก้ครันช์ เอาไม่ใช่คนละ skill นี่หว่าแม่งชิบหาย ฟี่ luffy เหรอนี่นี่ skill นี้ เอ้ย skill นี้แหละ บูมไปไหนละไปไหนละเอา ตายแล้วเหรออ๋อ โซโล โซโลเหรอโซโลอุ้ยอุ้ยโอ้โห โซโลแปลงร่างเลย หมา เฮนชินอุ้ยอุ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอ้ย เออเอาวะ โอ้โหแปลงร่างแล้วคนละเรื่องเลยอย่างแจ๋ว อย่างแรงครับไถไถไถบูน
ルフィの友達なんでしょ？海賊やめた方が
โอ้โหแดดยากว่ะ เอ้ย
絶対楽しいって。
โดนโดนโดนเออ ไถ เออ เอ้ยแจ๋วแจ๋ว
喧嘩はもうおしまい。
ไปไหนละไปไหนละโอ้โหอยู่ไกลไม่โดนหรอก เออ
もっともっと楽しんじゃ
ไถไถไถ โซโล่เหรอ
でみんなを幸せにするの。
เอาไปกิน เดี๋ยวก็บูมเกิดเป็นโกโก้คันเอ้ยสวยโอ้โหพลังเกือบหมดแม่ง แปลงร่างเกือบหมด
これで
บูเล่บูเล่
ルフィと一緒に
เอาไม่ใช่ อ๋อนึกว่า luffy อ๋อบูเล่แปลงร่างโอเค
海賊やめたら？
意味ないんだって。
ไม่ชอบเลยสายเทคเนี่ยเออ ฟาดไปฟาดไปฟาดไป
私が助けてあげるからね。
เออ โคตรเบา แม่งโคตรเบาอ่ะเบาจัดโอ้โหผมอยากไปเล่น shanks นะเนี่ย ไม่ได้ลอง shanks เลย เอา ชิบหายมือลั่น เคเคแล้วก็แล้วก็ โซโลแล้วก็ซันจิเหรอซันจินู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  ไปรู้ไปรู้ไปรู้ มาแล้ว สวัสดีทุกคน เอาว่ะทุกที่เป็นคอนเสิร์ต มันเก็บไม่ได้เหรอวะไอ้พวกอันเนี้ย โอ้ถ้าเก็บได้เฟี้ยวเลยเนี่ยเหมือนแบบบวก stack ตัวเองอะ เสียดาย ชินจีได้ว่าเออยังไงอะโอ้นะจีจืออันนี้เวนไม่โว ซันจิเหรอซันจิเหรอซันจิก็ต้องโดน
どんな夢でも luffy の友達なんでしょ。
พายุคลื่นเสียงเอ้ยสวยงาม
海賊やめた方が絶対楽しいって。
ระเบิดพลัง
海賊を
เออ
楽しんでいこ
ว้าวแบลจัด
う。
เล่นขำๆได้เนี่ยเอามาเล่นเก็บตังค์เนี่ยไม่ได้เนี่ย โอ้โดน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 เอาว่ะ เยอะขนาดนี้ก็ skill ไปเลย เออ เยอะจริงเยอะจริงแปลงร่างระเบิดพลังแล้วก็แปลงร่างต่อ เฮนจิน อย่างเท่เอาจริงนะเอาจริงนะ
だからって
เออ
私の邪魔はさせないよ。もっと
โดน ซันจิเหรอ
歌で
ซันจิก็ต้องโดน แล้วก็บูมเกิดเป็นโกโก้ขัน สวยไปตรงนี้มีตรงนี้มีถ่ายถ่ายถ่าย ถ่ายเลย นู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 เออ
luffy と一緒に海賊やめたら？
ดูอีก เวียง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  เอ้ยเอาว่าวจมหมดเว้ยหมดเว้ยใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ใช้ได้แค่ตอนแปลงร่าง
全然役に立てなかった。
ใส่ได้แค่ตอนแปลงร่าง เร็ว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 เดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด เออ เวียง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  สวย เรียบร้อย การโรบินโรบินอยู่ไหนวะนู่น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 
海軍も大したことないんだね。
โดดลงมาได้ปะโดดลงมาได้ปะ
これじゃあ海賊に勝てないよ。
โดดไปได้ปะโดดไปได้ปะ ไม่ได้วะ โอ้เสียดาย โดดไปไม่ได้ เข้าซอกได้ไหมเข้าซอกไม่ได้ รอก่อนนะโรบิน กำลังไปเดี๋ยวนี้แหละ อ่านี่ใช่ไหมเออโรบินอยู่นี่สวยโอ้โหเก็บแตกเก็บแตก ชินจีได้วะโอ้มีไนวะเออ โอ้ยโดนโดนโดน เก็บหมดเก็บหมดเก็บหมดระเบิดหลัง เอามัน uta สู้มัน ไหนไหนโรบินโรบินเอ้ยโรบินอยู่นี่ เอาว่ะพายุขึ้นเสียง บูม อีกทีนึงเออปล่อยดอกไม้ เอ้ยเว้นจุบจุนเอ้ยเกาะแตกแล้วเสร็จโจรเสร็จโจรเกาะแตกก็เสร็จโจร เสร็จโจรแปลงร่าง เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเกาะมันเต็ม ไม่ทันแน่เลย นั่นไงจริงด้วยไม่ไรไม่ไร เออ ถ่ายถ่ายอุ้ยอุ้ยอุ้ย เออ เออ เอาวะหนึ่งสองหมุนเออ skill หนักหน่อย skill หนักหน่อย โซโล่เหรอแล้วก็บูมเกิดเป็นโกโก้ครันช์ ไถไถไถ uta ไถ เออไถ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 
新時代はすぐそこ
ชินจิไดวะโซโกเดโซโกโต เอ้ยโดน เวียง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 เออ เอ้ยแรงอยู่แรงอยู่ ไถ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 ติดติดติดมุมติดมุม เออ เอาว่ะทีเดียว uta สู้มัน uta สู้มัน เอาโซโลล้มละเหลือใครเหลือใครเอาทีดโอ้โหหมดเลย เจ๊งแล้วชิบหายบูดแล้ว โอ้โหแล้วเจอทีดด้วย skill แม่งแรง ซันจิต่างหากเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อทีดพวกเรา อ๋อซันจิซันจิโอเคโอเค เออซันจิเกาะแตกไปแล้ว เกาะแตกแล้วเกาะแตกแล้ว โดนโดนใส่รัวๆใส่รัวๆใส่รัวๆระเบิดพลังเร็วๆใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เออ มันต้องอย่างนี้สิ มันต้องแบบนี้ เอากดผิดชิบหาย เออรู้มันรู้มัน <laughs> อัดคามุม เอ้ย skill ไป รีบไปใช่ไหม เอ้ยไกลแล้วเออเนี่ยมึงนอนตายข้างกันเลย ระเบิดพลัง เอ้ยเอาวะ โดนโดนหนักหนักซันจิโดนหนัก เอาไปกินพายุขึ้นเสียง ไม่รู้มั่ว เรียบร้อย เอาว่ะชนะ ยูตาเดียวพอเนี่ยแหละผมเล่นแค่นี้แหละ พอละ <laughs> uta แม่งกากอะโคตรไม่เหมาะกับผมเลย ใส่เทคที่ผมไม่ชอบเลยอะ แม่ง ลำเยอะจัดกว่าจะตีได้แต่ละที เฮ้ยแต่น่ารักเนี่ยใช้ไล่ใช้ไล่ทำมาดี เหมือนในฟิล์มเลสเลย
楽しい。
สำหรับใครแฟนutaก็ดีใจด้วยนะฮะเขาทำมาเหมือน แต่ผมไม่ใช่วะโทษที ผมแพ็คนี้ผมซื้อเพราะ luffy เกียร์ห้าอย่างเดียวไม่ใช่เลย แล้วก็แพ็คถัดไปโอ้โหผมลุ้นมากอยากให้เป็นโรเจอร์ใช่ไหมเลย ไหนโดซีได้กี่ล้าน สองแสน โคตรน้อย สองแสนนี่เหรอ ตีแทบไม่เข้าเลยนะutaนั่ง เสียดายน่าจะเป็นสายความพวกความเร็วอะไรอย่างงี้มากกว่า พอเป็นสายเทคแล้วจบเลย โอเคคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ขอจบ part นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมว่าเดี๋ยว part ถัดไปผมมาต่อเป็นนี่นะเออเป็น shanks shanks แล้วก็ koby โอเคครับขอบคุณที่รับ โอเคครับขอบคุณท่านที่รับชมนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม เย้